สิบวันรู้เรื่อง,เ,องเป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์ KO ค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวคะอาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี่อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะหนึ่งปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนบูบบ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนคะ่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตอนนี้เพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองประทับใจมากเลยคะ่ปะ,คะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจําวันอยู่แล้ว เรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เลยอยากมาบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็มสิบนะคะให้ผลิตภัณฑ์เทอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็มสิบโอ้โหสุดยอดมากใจมากผลิตภันฑ์นี้ดีมากครับค่ะถ้าทุกท่านเป็นอาการมันผมก็ใ่้กินเคอเลยครับรับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงถ้ามีคะแนนให้ตัวเคอสักสิบคะแนนคุณปอให้เท่าไหร่ดคะ ให้เต็มร้อยนะครับโอ้โมีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากมาชื่อแนกนะคะอายุ40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทำงานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อกทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลำตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้จะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า KO ค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ2กล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ1กล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้น,นะคะ่ะดีขึ้นตั้งแต่1กล่องแรกนะคะจะทานวันละสองแคปซูลค่ะเช้า1เย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัว,วเวียนหัวอาการวูบพันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะ รู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆสุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยนะคะขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือดปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลดคอเลสเตอรอลลด LDL หรือไขมันไม่ดีเพิ่ม HDL หรือไขมันดีด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่นสนารสกัดจากควออยช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดลดไขมันในเส้นเลือดและป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดสารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมองและช่วยป้องกันโรคความดันโลหติตสูงสารสกัดจากใบบัวบกมีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอเพื่อรักษาแผลมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อราลดการอักเสบของแผลและที่สำคัญคือมีฤทธิ์เป็นแอนตี้ออกซิแดนท์ที่สูงกว่าวิตามินอ e ีถึง5เท่าแอลอาจินีนสารสกัดจากสปายรูลีน่าสารสกัดจากแอปเปิลและโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัวช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือดเพิ่มพลังงานแก่ร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K.O. สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องผลิตภัณฑ์ KO นะคะวันนี้นะคะมีเคลูกค้าที่เคยมีอาการนะคะเวียนหัวบ้านหมุนแล้วก็วูบบ่อยนะแล้วได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะ,คะแนะนําตัวเองนิดหนึ่งค่ะชื่อพี่อะไรคะอ่าพี่ชื่อพี่พพแสงเพ็ญศรีสุงนะคะค่ะเป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ยเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์แต่ว่าทํางานทํางานท,ที่สมุนปราการคะ่ะ่ตอนนี้นะคะบุกก้อมมาสัมภาษณ์ลูกค้าลงพื้นที่จริงนะคะ,อย,ะ,คะอยู่ที่จังหวัดสมุนปราการแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่โลตัส ะะบางปูเนื่องจากคุณพี่ทํางานแถวนี้นะคะก็เลยสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะที่นี่เราก็เลยมาสัมภาษณ์ที่นี่กันเลยนะคะโอเคมาฟังนะคะว่าก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคะพี่แสงเพชรมีอาการยังไงคะ่ะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวค่ะแล้วก็ปวดหัวมันจะบูบ แล้วก็เวลาเราเดินนะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพงค่ะจะจมืนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะอืมค่ะก็คือมีอาการเลี้ยนหัววูบแล้วก็โค้งเพลงโค้งเพลงค่ะแล้วก็หลังจากรู้จักผลิตภัณฑ์ KO ได้ไงคะรู้จักผลิตภัณฑ์ KO นี้ในการเสิร์ชหาที่อินเทอร์เน็ตใน Google นะคะเสิร์ชหาเพราะว่าการในกกินยาบำรุงกินยาพวกนี้เราต้องเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตให้ให้ให้ตรงแท้แน่นอนว่า ผิตภัณฑ์ที่เราจะทานในสูตรและร่างกายของเราเนี่ยมันจะดีหรือตอบโจทเราขนาดไหนคะเพราะว่าศึกษาอยู่ประมาณ6เดือนกว่าโอ้โหเรียกได้ว่าศึกษาใช้เวลาพอสมควรน,นะคะ,คะแล้วก็หลังจากที่มั่นใจแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ KO มาฟื้นผู่นะคะ,คะแล้วเป็นยังไงม้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วะค่ะเห็นผลตั้งแต่เม็ดที่เท่าไหร่คะตั้งแต่เม็ดเม็ดที่10ค่ะเม็ดที่10นะคะ 1กล่องมันมี30เม็ดนะคะพี่แสงเพชรนะคะทานเยงแค่10เม็ดก็คือทานวันละ1เม็ดเท่านั้นใช่ค่ะสิวันรู้เรื่องสิวันรู้เป็นยังไงบ้างคะหลังทานผลิตภัณฑ์เคอ่ค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าบูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเรื่อยๆค่ะตอนนี้ยอดีอาการดีขึ้นอย่างอย่างต่อเนื่องอาการดีขึ้นแล้วม่อาการแบบนี้กี่ปีแล้วคะพี อ่าหนึ่งหนึ่งปีกว่าค่ะหนึ่งปีนะคะเป็นอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะมีอาการหนึ่งปีนะคะทุกคนคะ่ะแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัวเคโอตัวเนี้ยเพียงแค่สิบวันเท่านั้นเองนะคะอาการดีขึ้นเรื่อยๆคุณพี่ก็สั่งต่อเนื่องเ<อ>นาะใช่ค่ะอ่าแล้วถ้าถามความประทับใจนะคะในผลิตภัณฑ์เคโอค่ะพี่แสงพิจิตประทับใจกับผลิตภัณฑ์เคโอบ้างไหมแค่ไหนคะประทับใจมากเลยคะ่ปะ,คะประทับใจมากเพราะว่ามันสามารถตอบโจทย์กับร่างกายของเราเพราะว่าในการเอาใช้ชีวิตประจําวันอยู่แล้วค่ะเรียกได้ว่านะคะมั่นใจมากประทับใจมากก็เล อยากมาบอกต่อสิ่งด <yes> ีๆใช่ไหมคะถ้ามีคะแนนเต็ม1ินะคะให้ผิดพันเทโอเท่าไหร่ดีคะให้คะแนนเต็ม1ิไปเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเห็นไหมคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ค่ะนี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริงก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะใครที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะวูบบ่อยโลหิตจางนะคะก็ ติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ KO ตอบโจทย์ท่านได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะยืนยันว่ากินจริงเห็นผลจริงอ่ะวันนี้ไม่แค่นั้นนะคะไม่เพียงมาคอนเฟิร์มว่าทานจริงเห็นผลจริงวันนี้จะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะ,คะเป็นการาให้ความมั่นใจนะคะว่าทานจริงๆ,ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาค่ะตอนนี้นะคะไม่เพียงแค่มาคอนเฟิร์มนะคะมายืนยันว่าสินค้า KO ดีจริงตอนนี้จะมาทานให้ดูเลยนะคะคือทานจริง <ขะ S 1> เห็นผลจริงนะคะค่ะโอเคค่ะพี่สายเชรแกะกเลยค่ะ แสงเพชรแกะมาแล้วนะคะ,นะในหนึ่งกล่องจะมีกี่เม็ดคะ30เม็ด30เม็ดหนึ่งกล่องผลิตภัณฑ์เคโอหนึ่งกล่องมี้30เม็ดนะคะก็มาถึงใส่แผแบบ่แบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดสีแดงเป็นเม็ดสีแดงแบบเป็นเม็ดสีแดงนะคะนี่นะคะเป็นเม็ดสีแดงแบบนี้เลยนะคะนี่คือการแกะกล่องจากกล่องที่แบบมาจากสํานักงานใหญ่เลยนะคะมีถุงพลาสติกซีนอย่างแน่นหนานะคะนี่เราแกะกล่องสุดๆให้ดูกันเลยนี่นะคะเดี๋ยวพี่แสงเพชรนะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะ ว่าทานจริงเห็นผลจริงค่ะทานจริงเห็นผลจริงแล้วก็ทานง่ายด้วยค่ะทานง่ายนี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะนี่เพียงแค่นะคะบํารุงนะคะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะคะอาการดังกล่าวก็ดีขึ้นตอนนี้จริงไหมว่าไม่เบียนหัวแล้วไม่วูบแล้วใช้ชีวิตปกติได้ทํางานได้นะคะแล้วช่วงที่ทํางานอยู่อะคะช่วงที่เราแบบมีอาการวูบมันใช้ชีวิตลำบากไหมคะลองเล่าให้ฟังนิดนึง ช่วงที่ยังไม่ได้ทานเคอนะคะมันเป็นช่วงที่ใช้ชีวิตลําบากลำบากมากลำบา,ากจริงๆค่ะเพราะว่าเราต้องระวังทุก,ท,กทุกวิถีก้าที่เราทํางานของเราะจะแล้วก็มันก็จะกังวลหลายๆอย่างการลูกการเดินมันสามารถที่จะวูบตอนไหนก็ได้ เมื่อ,อไรก็ได้ uh huh. แต่พอมาทาน KO uh huh. แล้วอาการมันดีขึ้น uh huh. มันสามารถใช้ชีวิตปกติประจําวันของเราได้ค่ะ uh huh. อันนี้ทานจริงๆค่ะค่ะน uh ี huh. ่นะคะเป็นการยืนยันนะคะกินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้พี่แสงเพชรนะคะบอกกับท่านผู้ชมอีกนิดหนึ่งว่าใครที่มีอาการอย่างพี่แสงเพชรให้ทานเลยค่ะสร้างความมั่นใจให้กับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะถ้าใครมีอาการดังกล่าวที่เกิดมาแล้วนะคะให้คุณเปิดใจทาน KO ในผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะเพราะว่ามันสามารถที่ ด่วยเราในการดำรงชีวิตประจำวันให้เราใช้ชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นและมันจะมีผลต่อเราในอนาคตข้างหน้าเราอย่าชะล่าใจในเรื่องเล็กๆกันน้อยในสิ่งนี้เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านได้มาทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อเราตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องชาแนลนะคะผลิตภัณฑ์ KO นะคะที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะแล้วก็เอ่อหลังจากที่รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะเวียนหัวนะแล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะวันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อคุณอะไรคะผมชื่อคุณพ่อบุรีอินนุชครับค่ะอายุเท่าไหร่คะ78ปีครับเป็นคนจังหวัดอะไรคะจังหวัดสุรินทร์ครับจังหวัดสุรินทร์นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพมาลูกสาวอ๋อค่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวเคอค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะโอ้ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดค่ะไปหาหมอมาสามสามคืนค่ะหลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ ปกติก็คืออาการเบี้ยนหัวบ้านหมูที่หายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะนี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะมีสามแผงค่ะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะค่ะคุณพ่อทานจริงๆนะคะก็เรียกได้ว่านะคะคุณพ่อประทับใจมากอยาก็จะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะประทับใจมากดีทั้นอ่าเนี้ยดีมากครับค่ะถ้าทุกท่านที่เป็นอาการเหมือนผมก็ไม่กินเคอนลครับ <C> e <an> รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรงคุณพ่อมีโรคประจําตัวไหมคะเป็นโรคความดันครับโรคความดันนะคะคุณพ่ออายุ78ปีแน่นอนนะคะย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ว่าทานผิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลต่อร่างกายใช่ไหมคะไม่มีไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อ,พอ<ค>นะค,ค่ะคุณพ่อมั่นใจว่าอายุค่ะคุณพ่อก็ทานได้นะคะใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะหรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะทานได้เลยครับทานได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก10คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะให้เต็มร้อยนะครับโอ้ oh, มี10ให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะบ้านหมุนนะคะเดินไม่ได้นะ,ะทานผิภัณฑ์ KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพอ่อตั้งแต่10เม็ด ประมาณสิบเมตรก็คือประมาณห้าวันนะคะ5้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะก็คือไม่เวียนหัวแล้วมันมีอาการมึนหัวเวียนหัวอืมค่ะเห็นบอกว่าล่าปกติทํางานได้ค่ะทางานได้ปกติปกติอืมประทับใจมากเลยใช่ไหมคะประทับใจมากครับอืมค่ะแล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกก่บเพื่อนบ้านไหมคะกล้าบอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเคโอนี่มีคุณภาพดีจริงๆครับกินแล้วก็ดีมากครับ ดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยคะ่ะนี่ค่ะก็เป็น KO นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะเม็ดสีแดงครับเม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานเลยค่ะ นะะี่นะคะวัย78ปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทันเคโอไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะหายเลยครับตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติต้องวังอาการปกเป็นปกตินะครับทางานได้ค่ะมั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะครับ นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ KO แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสําหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเบียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะสวัสดีค่ะชื่อแน็กนะคะอายุ40ปีค่ะเมื่อก่อนเคยทํางานอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายสารเคมีค่ะ ช่วงนั้นจะอยู่กับสารเคมีทุกวันเช็คสต็อกทุกวันนะคะมันจะมีอาการคันตามแข้งขาแล้วก็คันตามลาตัวปวดหัวมึนหัวเหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะคะ่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนําให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า KO ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ2อกล่องนะคะ แล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณหนึ่งกล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่ามันดีขึ้น,นะคะ่ะดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งกล่องแรกนะคะจะทานวันละสองแคปซูลค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารนะคะก็รู้สึกว่ามันมันดีขึ้นอาการปวดหัวเวียนหัวอาการวูบันตามเนื้อเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะมันก็หายไปนะคะรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะสั่งซื้อเลยค่ะ KO ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ สุดยอดค่ะสั่งซื้อเลยน,นะคะ